สวัสดีทุกคน วันนี้มาพบกับแจ่มศรีบ้านนาอีกแล้ว ช่วงสายๆ 9 โมงครึ่งนะคะ ดูรอบๆ ตึกรามบ้านช่อง บรรยากาศวันนี้แดดมากเลย วันนี้ว่าจะมีฝนไหมนะ วันนี้ นี่ได้ตากผ้าซักผ้า ทำความสะอาด ซักผ้าถูห้อง วันนี้ได้ทำความสะอาดหน้าห้องด้วย มีโอกาสได้รีวิวให้ทุกคนได้ดู วันนี้บรรยากาศดีจริงๆ นะคะ ได้ซักผ้า ตากผ้า แดดดีมากๆ เลย ออกไปไหนไม่ได้เลย แดด นี่จะเป็นระเบียงหน้าห้อง หน้าห้องนะคะ บรรยากาศดีดี นี่จะเป็นด้านบน เดี๋ยวไปดูรอบๆ บรรยากาศเชียงใหม่ แถวประตูขายยา บรรยากาศดี มีที่ตากผ้าเยอะแยะเลย บรรยากาศดี ลมเย็นโชยมา จะเป็นบริเวณหน้าห้องนี่เอง นี่เป็นโซนด้านล่าง นี่จะเป็นระเบียง นี่เป็นระเบียงด้านบน วันนี้อากาศแดด แดดร้อน ถ้าได้ตากผ้าซักผ้าดีมากๆ เลยนะคะ วันนี้ได้พัฒนา ตากผ้าซักผ้า ดูรอบๆ บรรยากาศดูรอบๆ เลย ว่าสดชื่น อากาศสดชื่น หมอกควันไม่มีนะ วันนี้ไม่มีหมอกควัน อากาศสดชื่นแจ่มใส อากาศดีดี ลมเย็นเย็น ลมเย็นมากๆ เลย นี่จะเป็นระเบียงหลังห้อง มีที่ตากผ้าเหมือนกัน ร้อนฝุดๆ เลย แต่ถ้าอยู่ด้านในตรงนี้ไม่ร้อนนะ เย็นด้วย ซักผ้าตากผ้า เยอะแยะเลยวันนี้ บรรยากาศดีดี หมอกควันก็ไม่มี แต่ถ้าออกไปข้างนอกเนาะ โอ้ ร้อนมากๆ สายๆ มาก็ร้อน ร้อนฝุดๆ เลย อันนี้จะเป็นระเบียงด้านบนนะคะ ระเบียงด้านบน ก็จะประมาณนี้ ช่วงบ่ายๆ ก็ร้อนเหมือนกัน แต่ช่วงตอนนี้ก็โอเคอยู่ ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ช่องแจ่มศรีบ้านนาด้วยนะทุกคน ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ คลิปนี้อาจจะไร้สาระไปนิดนึง ก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน